นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของภูทับเบิกนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับ ก็ประดับประดาด้วยไฟของรีสอร์ทต่างๆนะครับ ก็ กล้องโทรศัพท์นะครับ ก็ไม่ค่อยเซ็นเซอร์เท่าไหร่ เซ็นเซอร์ก็ไม่ค่อยจับเท่าไหร่ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ถ่ายรูปนะครับ เหมาะมากเลยครับ สวยมาก
นี่นะครับ เราอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกนะครับ นี่เลย นี่จุดที่เรากางเต็นท์ จุดนี้เป็นของชาวบ้านนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นของรีสอร์ททั้งหมดเลย อ้อมเลย ของรีสอร์ทอ้อมหมดเลย จุดนี้เป็นของรีสอร์ทเดิมนะครับ คือชาวบ้าน เขาจะมา อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ให้เช่านะครับ โอ้หนาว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  โอ้โหบรรยากาศสุดยอด โคตรหนาวครับผม หนาวลมนะครับที่นี่ ถ้าภาคเหนือนี่หนาวแบบแห้งๆนะครับ หนาวแบบไม่ค่อยมีลมนะครับ หนาวเย็นนะครับ แต่อันนี้สะบั้นเลยครับผม ว่าลม นี่นะครับ อ่า น้องวนิดาตื่นแล้วหนาวไหมจ๊ะ หนาว อือทำไมตื่นเช้าจังเลยอ่ะ ได้ยินเสียงวิกฤตแล้วตื่นเลยใช่ไหม โอ้โห มาชมทะเลหมอกใช่ไหม
หนาวก็เลยต้องไปหาเสื้อกันหนาวของน้องมาใส่
ใช่ไหม โอ้สองตัวเลย นี่นะครับ น้องวนิดา ตื่นมาโต้ลมหนาวแต่เช้าเลย หนาวไหมจ๊ะ หนาว นี่หันหน้ามาสิ นี่ <laughs> มีหมวกเสือดาวด้วยใช่ไหม นี่ นี่ครับ โต้ลมหนาวแต่เช้าเลย น้องเขาได้ยินเสียงเรา น้องเขาตื่นเลย นี่ครับตอนนี้หมอกก็ลงแรงมากนะครับก็จะมองไม่เห็น รีสอร์ทแล้วครับ รีสอร์ทข้างบนก็มองไม่เห็นแล้วมืดแล้ว นะครับมองไม่เห็นแล้ว ครับมองไม่เห็น แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวดูฝั่งโน้นจะมองเห็นไหม นี่ครับฝั่งโน้นก็เรียบร้อยครับมองไม่เห็น นี่ มองไม่เห็นแล้ว อยู่ท่ามกลางหมอกเลยครับ ถ้าใครอยู่ยอดภูก็จะมองลงมาเห็นทะเลหมอกนะครับแต่ว่าเราอยู่ กลางหุบเขานะครับเราก็จะ เจอหมอกอย่างนี้นะครับ อยู่ยอดภูอาจจะไม่เจอหมอกอย่างนี้นะครับก็ อาจจะมองลงมาเห็นแค่ทะเลหมอกนะครับแต่ว่าสำหรับ ที่นี่แล้วครับอยู่ท่ามกลางสายหมอกเลยครับ นี่ครับจุดกางเต็นท์ของชาวบ้านนะครับก็ ของน้องวนิดานี่เอง ใช่ไหม นี่ของน้องวนิดานี่เอง มาเลยสัมผัส ชีวิตของชนเผ่านะครับของ ชาวม้งนะครับก็ที่นี่นะครับ ที่อื่นเขาจะเป็นของนายทุนกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เคยเป็นของนายทุนเนาะ นี่เคยเป็นของนายทุนแล้วก็ นายทุนก็เลือกไปนะครับก็ชาวบ้านก็ นายทุนก็ให้ชาวบ้านมาอยู่ นะครับก็ชาวบ้านก็ให้กางเต็นท์ถูกกว่าที่อื่นครับ อย่างรีสอร์ทด้านบนนะครับรีสอร์ทด้านบนก็ ค่ากางเต็นท์ก็หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับก็ ที่นี่ก็ร้อยเดียว ของชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านก็มาที่นี่เลย นี่นะครับก็ รถ จะมองไม่เห็นกันแล้วครับ นี่ครับ อ่านี่นะครับเราก็ จะต้มกาแฟกินนะครับบรรยากาศ นี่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 
อันนี้มีกาแฟ
นี่
กาแฟอะไรนะ
หืมโอ้กาแฟเบอร์ดี้จ้าอันนั้นกาแฟเบอร์ดี้ นี่ไง อันนี้ โอวัลติน three in one กินไหมเดี๋ยวพี่กิตซื้อให้โอเค นี่ นี่ครับแล้วก็จะมากิน กาแฟกินโอวัลตินกัน มาหยิบออกมาเลย
โอ้เย็นเลย
มา เราจะมากินกาแฟกันนะ
เราจะไปกินกาแฟ
นี่
ในสายหมอกค่ะ
อ่าให้น้องให้น้องกินโอวัลตินน้องมีโอวัลติน เราซื้อให้ นะ เออโอวัลติน three in one นี่ฉลาดนี่ นะคน คนม้งนี่ฉลาดนะเนี่ยทำให้อุ่นได้ทำให้หนาๆได้เนี่ยจากผ้าบางๆอ่ะ อ่านี่เรานั่งรอน้ำเดือดนะครับเพราะน้าน้ากาลาโต้นะครับ นี่ครับ
หลบลมด้วย
นี่หลบลมด้วย น้ากาลาโต้ บรรยากาศนี่หนาวเลย หนาวนี้ที่ภูทับเบิกครับผม นี่
ใจเย็นมากเลยเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็พร้อม พร้อมกินแล้ว โอวัลตินอะไรนะโอวัลติน
ทีอินวัน
ทีวัน
แล้วเราก็กาแฟ
อันนี้เรา กาแฟ
three in one เหมือนกันแหละ มา
นี่นะครับบรรยากาศการกินกาแฟนะครับ นี่ อ่าอันนี้ น้องวนิดา กับน้องฟ้าใสนะครับ
ภาษามงว่าอะไรนะ
ก็ จะเปิดร้าน
ดูดูหู
เออดูหูกับ
กับ ป้าจงป้าชง
เออ เออป้าจง
ป้าชง
ป้าชงกับดูหูนี่นะครับก็จะมีร้านค้าของตัวเองอย่างนี้ เพื่อนๆก็มาอุดหนุนได้นะที่มาเที่ยว มีอะไรบ้าง มีโจ๊กมี อ่ามาม่า มี
กาแฟมีโอน
กาแฟมีช็อกโกแลต
บวย บวยบวย
มีโอวัลตินมีกระดาษทิชชู่ด้วย
ขายไม่แพงนะคะ
เออขายไม่แพงนะครับขายไม่แพง นี่ครับก็มาจิบกาแฟกัน อ้า ลวกลิ้นอีกแล้ว
บอกว่ามันร้อน อากาศมันเย็นแต่มันร้อน
ลวกลิ้นอีกแล้ว นี่ครับบรรยากาศที่เราจะได้นะครับก็ประมาณนี้ นี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่ บรรยากาศดี จิบกาแฟนะครับ ชื่นใจครับ อ่านี้ พี่เล่านะครับก็เอาไฟมาให้เราพิงด้วย นี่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  โอ้ต้มเรียบร้อยครับ เหลือแต่จ่ายตังค์ให้นั่นแหละ <laughs>
ใจโอตีเด็ก
โอนตินเด็กๆ
Đợi phải mất cho họ nói sẽ có món ngon ngon.
อ่านี่นะครับก็
บรรยากาศ
บรรยากาศจิบกาแฟนะครับ
เย็นมาก
ก็รอบๆก็มีแต่สายหมอกนะครับ เต็นท์เราเป็นไงเต็นท์เรา นี่นี่
นี่บรรยากาศเต็นท์
นี่นะครับเต็นท์เรา
อยู่สูงนะคะลมมาก ลมหนาว
ลมแรงมากครับ
หนาวมากเลยค่ะ คิดว่าเจนจะพาปลิวแล้ว <laughs> แรงแรงจนคิดว่าเจนจะพาปลิวแล้ว
ไม่ปลิวครับเราเอาเชือกมัดหลายเส้นนะ เชือกมัดไว้นะครับกันปลิว
หนาวคิดดูมันหรอก
ไหน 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 ไม่เห็นออกเลยเอาไหม
ออกไหม
เออออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
ลมแรง
<laughs>
ควันออกปากเลยอ่ะโอ้ เนี่ยดู
ใช่ไหม
ออก
ออกไหมเฮ้ยออกอยู่นี่เนี่ย
หน้าออกเหมือนกัน ไหนที่ทำ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โห
ออกเหมือนกัน
เอาดิ
น่าน
เออเฮ้ยควรออกปากเลย
หนาวแล้วเนี่ย โห
ไปควนควนควนแสบตา
น้ำตาไหลเลย
นี่ครับอะไรนะ กี่อะไรนะ
อะไรนะ
ก็คือ
กี่ปอกกือกัน
ป๊อกกือ ลืม
นี่ครับใกล้แล้วใกล้สุกแล้วปอกกือ
ใกล้ใกล้ได้กินแล้วค่ะ
ใกล้ได้กินแล้ว
โอ้อากาศหนาวนะ
นี่ครับ ปอกกือของเราใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้เออ
ของวนิดาสุกก่อนนี่ของวนิดา
ฟ้าใส
นี่ของฟ้าใส นี่ของ พี่นุ่นนี่ของพี่จิตร อะไรนะอ้าว
ไปโย
ป๊อกกือ
อะไรนะหมวยหมวยยงอะไรนะ
ป้ายง
ไปโย
ป้ายง
ดูหู
ดูหู
เล่นเชีย
เน่งเชียเน่งเชีย
ลงเจ้า
ลงเช่านี่ จำชื่อตัวเองไม่ได้อีกทีเนาะ
ดงเชียยงเฉา
อ่านี้ป๊อกกือของเราก็สุกแล้วนะครับ
นะคะ
ดำปีปีเลย
ป๊อกกือสุกแล้วดำปีๆเลย อ่ะ
หวานไหม
ไอ้เนี่ย
ป๊อกกือ นี่ นี่ของเรา ดำปีปี ป๊อกกือครับ เช้านี้กินป๊อกกือเมื่อคืนกินอะไรนะ
กอคอ
กอ เมื่อคืนกินมันเผานะครับกออ๋อไอ้ควันควัน วันนี้กินป๊อกกือ บรรยากาศนะครับดูสายหมอก นะครับหมอก
จิตใจมากับเขากับป๊อกื
อ ม เลยอร่อยแน่นอน ควรออกเลยนี่
เรียกใหม่
มาเราจะมาศึกษาภาษามงกัน ไม้ไผ่เรียกว่าอะไรนะ
熊
ชง ข้าวเหนียว
หมอเรา
หมอมเหลา แล้วก็ มากินข้าว
รอน้องหมู
โรนหมอ อร่อยมาก
กาชาบเลยกาชาบเลย
อะไรนะ
กาชาบเลย
กาเช่าเปา ใช่ไหม อร่อยมาก ใช่ไหม ฉันรักเธอ
กูรู้ก็
กูรู้ก็
อุ อุรุกะ อืม
กูรู้ก็
อุรุกะ แปลว่าฉันรักเธอ
อันจริง
คำว่าน่ารักยังไงน่ารัก
คำว่าน่ารักพูดว่า
จีรู้
ยีรู้
ใช่
อืมยีรู้แปลว่าน่ารัก
ถ้าขี้เหร่ล่ะ ไม่สวย
ไม่ยงไม่ยงก็
ไม่ยง
ไม่ยงก็
ไม่ยงเก้า
อืม
ไม่สวยไม่หล่อ
อืมถ้าดำล่ะ
ดู ดู
ดุ นี่อันนี้ดำใช่ไหมดุดุเออดุ
ดู <laughs> นี่ดู
ดุดำ
อันนี้หนูดำกว่า
แล้วดำกว่า
ถ้าดำกว่าพูดว่าไงดูกู
ดุ ดำกว่าใช่ไหมเออดำเท่ากันนั่นแหละ
เท่ากันนั่นแหละเดี๋ยวตัวมาก็เท่ากัน
อ่า แล้วถ้าขาวล่ะ
เดา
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 ดาว
เดา
เดา
ดาว
ขาวแปลว่าขาวเนาะ อืม
เฮ้ยรถแปลว่าเช
รถ รถแปลว่าอะไรนะ
เช
เชะ
เชะอ๋อเชะอ๋อเชะ
รถแปลว่าเชะเนาะ
นอนแท้
ไก่แปลว่าอะไรไก่
ไอ
ไก่
ไอ
เหมือนกันแต่ไกด์
ไก่
แล้วหมาล่ะ
เอา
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 หมาแปลว่าเอา
แล้วหมูอ่ะ
บัว
บัว
ใช่ไหม
ใช่
บัว
บัว แมวอ่ะ
หมี
หมี
ฮะ แมวแปลว่าหมีเหรอ
แมวเป็นหมี น่ากลัวมากเลย
แล้วแล้วหมีอ่ะ
หมีก็ก็
หมีแมวเหรอใช่เหรอ
<laughs> หมีก็แมว <laughs> ใช่ไหม
ใช่เปล่าเนี่ย
หนูไม่รู้ หนูไม่เคยเรียกชื่อ
ใช่ไหม แมวเป็นหมีแล้วหมีเป็นแมวใช่ไหมโอ้
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ตัวเที่ยวใหม่ บ๊ายบาย
ตอนนี้หมอกจางๆแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว